ครองแครงกรอบเค็มนะครับ ทำเอง ง่ายๆโรยงาขาวงาดำนะครับ น้ำตาลนะครับแล้วก็ ซอสแม็กกี้ซอส ซีอิ๊วขาวนะครับ รากผักชีกระเทียมพริกไทยนะครับส่วนผสม อร่อยมากครับ กรอบ เค็ม เผ็ด หวานมัน สีสันชวนรับประทานนะครับแซ่บแน่นอน